ปวดเหี้ยเบสสัตว์
ปวดอ่ะ
อย่าส่องไฟทำเหี้ย
ก็มึงจะอ้วกไอ้สัตว์
โอ้ระดับโลกเบสนี่เหี้ย
<laughs> โลกฟอร์มึงอะ จะอ้วกได้มีไฟสัตว์ไม่ใช่มืดมืด
อ้วกเหี้ยกูถอดรองเท้าเดินลงน้ำไหมกูข้ามไปฝั่งโน้นเลยเบส
<laughs> จริงเปล่าสัตว์
ข้ามฝั่งโน้นไหมเบสไอ้เหี้ย
เดี๋ยวกูเดี๋ยวกูตบมึงมึงโกหกกูไอ้สัตว์
กูไม่โกหกมึง ทำมันไม่ลึกจ้ะเบส
<laughs> เฮ้ยมานี่
มันลึกกว่า
โอ้ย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 อย่าอย่าพิงกูอย่าพิง ห้ามพิงห้ามพิง
มันลึกกว่าเบน
อุ้ย ไอ้เหี้ยมือกูโดนเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ปวด
แค่หนาบทิ่มเหี้ยดอกเดียว
หนามพ่อมึงอ่ะกูว่ามีดมีดฟันกูมือ
เอา มีเหี้ยฟันเป็นรอยจุดไอ้สัส
มีด มีดฟันมือกูไอ้สัตว์มานี่ไอ้เหี้ย
ข้ามไปให้มึงดูไอ้สัส
เฮ้ยมดรองเท้าเก็บก่อน
โอ้ยเหี้ยเรา
เฮ้ยไอ้โก้ไอ้เหี้ยแม่
รองเท้ากูเคอะเลย
มึงทำเหี้ยของมึง
โอ้โห
กูตบ เฮ้ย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 
อะไรมึงเบนมึง
เฮ้ยช่วยกูหน่อยช่วยกูเฮ้ย
ช่วยเหี้ยมึง
กูลุกไม่ได้ไอ้
จะ